ไหนไหนเอามาดูใกล้ๆเซอะไรเขาว่าอะไร
เล็กพริกขี้หนูอะไรวะเนี่ย
เด็กขี้ขี้หนู
เฟื่องฟูเขาเขียนว่าเฟื่องฟู
โคตรเสียงนะ
ดังเลยเหรอ
มันวางไงวะหึทางไหนหัวทางไหนวะ
เฮ้ย เออ แล้วจะถ่ายไงเนี่ย
เออ
จะจุดไงวะเนี่ย
ตั้งขึ้นนี่แน่เลยนะภาษานะไม่น่าจะคว่ำลงนะ
เออ
พ่อจะสีเขียวๆพ่อจะ
แล้วจุดยังไงอ่ะ
สายสี
ไม่รู้ก็ไปจุดตรงนี้แหละแต่ไม่รู้หัวไหนอันไหนหัวไหนท้ายน่าจะตั้งขึ้นแหละเพราะไม่น่าจะเอานี่คว่ำลง
เออ
แม่ชิมตรงไหนอ่ะ
มันต้องมันต้อง
ผมไว้ห่างๆก่อนแล้วกัน
แม่จ๋าที่ตรงมัน
เอ้ยอันนี้แรงมากเลยลูกเจ็บ เอ้ยอย่าจับเดี๋ยวแม่ถ่ายนี่เดี๋ยวมันสั่นจับขาแม่
หนูกลัว
พ่อลองท่อน้ำแตก
เดี๋ยวพ่อเอาหินมาบล็อกไว้ก่อน
โอ้ยตูตูดพ่อดิ
กลัวมันลง
พ่อเหมือนกันเลย
พ่อมันมันมันตัวอะไรทำมันอะ
รู้รู้
ไก่ย่างถูกเผา
ไก่ย่างถูกเขาไก่ย่างถูกเขามันจะดูไม่แต่เพ่มันจะดูไม่แต่เพ่เสียจบตา
ตันตันดูเร็วเร็วเร็ว
ไม่ไหวแล้วเสียว
วันนี้อย่าจับตรงนี้แม่ถ่ายอยู่
เสียวว่าหนูอยากขึ้นบ้านแล้วว้าว
โอ้ย โอ้ยพ่อหนีแล้ว เป็นไก่บินแล้วพ่ออุ้ยอุ้ย
โอ้ยสวยว่ะ
อุ้ยสวยมาก
สวยแต่มันแรงอ่ะ หัวใจวะไม่หัวใจไม่ไหวแล้ว
อ๋อทีเดียวเหรอเนี่ย
ทีเดียวเหรอ
ไม่เห็นเลยไม่ได้ดูเลย
สวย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 
เมื่อกี้สวยอ่ะ หนูจะมองข้างบนแม่ต้องมองข้างบนก่อน ถึงจะนั้นนะ
เออ
อืม
โอ้ดีนะ เอาเอาหินมาวางเป็นฐานอะ
สวยมากอ่ะ
อืมสวยมากเลย
หายไปเลยอ่ะอ๋อมันขึ้นไปแตกข้างบน
มัน
แต่ข้างบน
เออมันไปทั้งอันเลยอ่ะ
มีมีอีกว่ามีมีอีกอันมันน่ะ
นี่ไง
นี่ตันมาตันมาอยู่ใกล้ๆเร็ว ขึ้นมา นี่นี่
ข้างบนแล้วก็ลงมาข้างล่างใช่ไหม
นี่พวกเรา นี่
พวกเราพิกคับพ่อ มีพ่อจ๋ามาจะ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 มา
เฮ้ย กองทัพกองกองเชียร์อยู่ตรงนี้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เมื่อกี้พ่อไม่เห็นเลยมันขึ้นยังไงวะ อ๋อนี่ไงเอ้ย
โอ้โห สวยมาก
ดัน
อือหือ ควัน
คือหนูจะดับแล้ว วี
อือหือกลิ่นกำมะถัน
วี
ดูด้วยพ่อดิ
มาแต่ค่ะพ่อ
อือหือ
โอ้มันขึ้นไปทั้งอันเลยเมื่อกี้เนี่ย
เออ อะไรเนี่ยยายคนเนี้ยโอ้ย
เอาเย็นขนมเย็นสวน
อ่ะอันนี้เล่นโอ่งเล่นโอ่ง
อืม
โอ๊ย
อุ้ยอุ้ยองององสวยมาอยู่ข้างหลังแม่เร็วเร็วตันมานี่เร็ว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 ตูนมาแล้วโอ่งสวยมาก
เฮ้ยมันจะโดนรถหรือเปล่า
ไปตรงนู้นสิ
โดนเต็นท์
เออ
หนูกลัวเต็มเลย
มันใหญ่ไหมอ่ะ
อันเล็กอ่ะ
อันเล็กก็ไม่น่าจะใหญ่อยู่ตรงนู้นไปมุมนู้นไป อืม
แม่ดังเลยนิดเดียว แม่ดังนิดเดียว
เออ
เพราะมันดังเสียงดังใช่ไหมหัวลงมันก็จะหดลง
อืม ไกลรถหน่อยก็ยังดี
ใช่
เพราะกระเถิบไปหน่อย กระเถิบไปข้างหน้าหน่อยนึง
มันเข้ากำแพงดิ
อ๋อ ไม่กระเถิบข้างๆ ไป กองเชียร์เต็ม
กรองเชียร์พอจะต้องมี
มาแล้วมาแล้วมาแล้วตันตันเร็ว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 
ดับเครื่องมันจะพ่อแต่อย่าเข้าไปนะใกล้เดี๋ยวเพื่อนรอให้มันพุ่งก่อน
เดี๋ยวอีกนิดนึงอีกนิดนึงพอ มันคงดับแล้วไหลอย่างเงี้ย ต้องระวังหน่อย เด็กๆห้าม
ไป
ไปอันตราย ไม่แน่น
ห้ามไปทำคนเดียว คุณครูบอกว่ามีเด็กคนอื่นเขาจุด
เอามาแล้ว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 พ่อ
สะดุ้งเลยกู
มัใช่ว่าสิกูวาเนไซเวมีเส้นคามาเลย
เอาแล้วแล้วแล้ว อุ้ย อุ้ย โอ้ย ใหญ่มากเลย โอ้ย
อ้าวเรากลัวแล้วเรากลัว
โอ้ย โอ้ย โอ้
เต้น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 
โอ้ จะโดนเต็นไหมเนี่ย โอ้ย
ถ้าโดนเต้นแล้ว
แม่งั้นภาพไปจมูกสองคนนะเดี๋ยวมันแสบคอคือมันไออะฟันอะ
ปิดพ่อจ๋า
จะดีจะสี
พาไปไปล็อกพัดลมรักตรงนี้
ปิดได้อยู่อยู่อยู่
อืม
มิดมาได้มิดมามิดมาได้มิดมา.